สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีดราม่าออกมาอีกแล้วหลังจากที่พาลูกๆไปวิ่งเล่นในทำเนียบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆมานะเนี่ยเฮ้ยแต่แว่วๆมานะครับท่านผู้ชมยังไม่ยืนยันครับท่านว่าอะไรจะเนี่ยเฮ้ยมีบุคคลพยายามที่จะไปร้องเรียนอีกแล้วครับท่านแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่แบบนี้มันสมควรหรือเปล่านะเนี่ยที่พาลูกๆมาวิ่งเล่นในทำเนียบอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมจ๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมมันก็ไอ้นั้นไปวันๆครับท่านสำหรับเรื่องนี้นะเนี่ยเอ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติผมเป็นนายกล่ะจ๊ะจะพาลูกมาวิ่งเล่นไหมก็ต้องพามาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมให้ดูสถานที่ทำงานในอนาคตนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพูดพูดไปก่อนครับท่านให้สลิ่มมันดิ้นอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสลิ่มแห่ดิ้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือนายสมชัยศรีสุทธิยากรครับท่านอดีตเคยอยู่ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นกกตเออใช่มันเป็นกกตนะครับท่านกกตภาษาอะไรวะเนี่ยถามยังไงจ้าจัดการเลือกตั้งมันยังจัดไม่สำเร็จเลยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายโดนประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านใช้ม สี่สิบสี่หรือเปล่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมแต่เพิดไล่เอหอกหักสกกระเบือนี้พ้นไปครับท่านหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าตามลาวีไม่หยุดยั้งกันเว้ยเฮ้ยวันนี้มาตามลาวีนายกอิงอีกแล้วนะเนี่ยนายสมชัยศรีสุทธิยากรครับท่านอดีตศิษย์เก่าประชาธิปัตย์อดีตกกตซึ่งจัดการเลือกตั้งไม่เคยสำเร็จนั้นสมชัยคุยโวนะเนี่ยชี้เหตุรัฐบาลแพทองธารกล้าเดินหน้า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะทักษิณชินวัตรเป็นเพื่อนรักกับเพื่อนสนิทกับฮุนเซนประเคนผลประโยชน์ที่กัมพูชาไม่ควรได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะออกมาหอนเห่าอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นประชาชนชอบพูดมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเดินไปห้ามเขาอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมใช้ภาษาแบบนี้อย่าไปนะเนี่ยไม่ดีนะดาวลงมาหน่อยได้ไหมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยเกือบโดนไปนะครับท่านผู้ชมผมต้องวิ่งกลับบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านเขาบอกนะเนี่ยมันใช่เรื่องของคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นเสือกทุกเรื่องอะไรประมาณนี้แล้วผมก็ถามว่าผมหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าไอ้บุคคลในข่าวอะไรประมาณนี้นะเนี่ยที่เขาต่อว่ามันทำให้ผมนี่สะเทือนซางอีกรอบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการสงสัยครับท่านว่านายกอิงนั้นเนี่ยจบจากรัฐศาสตร์อะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะจริงครับท่านแต่ว่าไอ้จัดเลือกตั้งไม่สำเร็จนี่มันก็โอ้ยไม่รู้ว่าอับอายขายขี้หน้าไปกี่ชาตินะครับท่านผู้ชมอันนี้สำหรับตัวผมนะครับท่านถ้าผมเป็นกกตแล้วจัดการเลือกตั้งไม่ได้แบบนี้นะเนี่ยทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าศิษย์เก่าประชาธิปัตย์จะออกมาเดือดเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมประเด็นที่ทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่ชั้นสิบห้าอะไรประมาณนี้แล้วน้องหนูมองว่าเป็นอย่างไรบ้างจ้ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะครับท่านผู้ชมจะเอาอีกกี่ชาติก็โค่นเรื่องนี้ไม่ลงครับท่านตอนนี้นะเนี่ยก็ได้แต่ปล่อยให้สลิ่มมันดีดดิ้นนะครับท่านผู้ชมให้มันได้ดีใจไปวันๆครับท่านในพวกนักฟันธงหอกหักสักกระเบือก็ออกมาเนี่ยตอนนี้อย่างนั้นเนี่ยตอนนี้อย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยวทักษิณจะหนีแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวทักษิณจะแล่นเรือหางยาวเว้ยเฮ้ยพายเรือไปอยู่กัมพูชาแล้วเหมือนตั้งแต่ สองสาม เดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ายังอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ตัวที่ออกมา เลยพูดอย่างไม่หยุดยั้งนั้นตอนนี้สีหน้าสีตามันนะครับท่านผู้ชมผมมองเข้าไปเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยเหมือนกับคนป่วยเลยนะเนี่ยถามป่วยยังไงวะไม่รู้ว่าป่วยทางจิตหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมใบหน้าครับท่านขรุขระนะเนี่ยเหมือนกับไอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านฝนตกแล้วมันชอบหอนเห่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันตอนนี้กรรมาธิการความมั่นคงครับท่านยืนยันนะเนี่ยมีอำนาจสอบทักษิณชินวัตรรักษาตัวชั้นสิบสี่เมินเสรีพิสุทธิ์ครับท่านหลังจากตอนนี้แห้วนั้นเนี่ยสำหรับนายรังสิมันต์โรมแห้วเรื่องอะไรจ๊ะเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บิ๊กโจ๊กครับท่านชิ่งนะเนี่ยไม่ยอมมากรรมาธิการครับท่านปมทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โรมครับท่านยังข้างต่อเนื่องนะเนี่ยปมประเด็นทักษิณชั้นสิบสี่รู้สึกว่าจะเป็นเดือดเป็นร้อนเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมเตรียมถามอาการป่วยจากทักษิณชินวัตรจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้โวลั่นนั้นเนี่ยมีอำนาจตรวจสอบว่าคบว่าพบใครบ้างเมินเสรีพิสุทธิ์ไม่มาให้ข้อมูลบอกเชิญในสถานะบุคคลธรรมดานะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีคนมาถามผมอีกแล้วครับท่านเฮ้ยน้องนัทถ้าเกิดสมมติน้องนัทเนี่ยเป็นทักษิณชินวัตรแล้วยังไงต่อจ้ะพี่เฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติมีการเรียกตัวน้องนะเนี่ยเอ้ยไปกรรมาธิการอะไรแบบนี้นะเนี่ยเพื่อจะสอบน้องจะไปไหมจ๊ะไม่ไปนะครับท่านผู้ชมถามทำไมล่ะจ๊ะทำไมผมต้องไปก่อนนะครับท่านผมเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเว้ยเฮ้ยและเป็นอย่างไรต่อทีนี้เฮ้ยก็ต้องไปเทียบกับเคสประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์เรียกมาครับท่านปากเปียกปากแฉะกันเลยทีเดียวมาไหมจ๊ะเฮ้ยไม่มานะครับท่านผู้ชมแล้วอันนี้ถ้าเกิดจะเรียกทักษิณชินวัตรมานี้ถ้าเกิดเป็นผมผมก็ไม่ไปครับท่านเพราะอะไรจ๊ะอืมไม่ใช่เรื่องนะครับท่านผู้ชมปล่อยให้พวกหอกหักสักเวนนี่มันเครียดไปครับท่านโดยตอนนี้กรรมาธิการเอ่อถกกันเครียดนะเนี่ยปมทักษิณพักชั้นสิบสี่เค้นถามค่ารักษาหลังแล้วก็เสรีพิสุทธิ์บิ๊กโจ๊กชิ่งไม่มานะครับท่านผู้ชมชิ่งชี้แจงอะไรประมาณนี้โอ้ยเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้สลิ่มนั้นเครียดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมป้าเสรีไม่มานะเนี่ยทำไมบิ๊กโจ๊กไม่มาอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยรังสิมันต์โรมรู้สึกว่าจะมีปัญหาคาราคาซังเยอะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประเทศไทยมีนายกกี่คนนะเนี่ยเฮ้ยเราก็จะบอกไปว่ามีสามสิบเอ็ดคนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะหาว่ากวนส้นตีนอีกครับท่านแล้วตอนนี้มีกี่คนจ้าเอามาให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนายกอิงครับท่านนายกทักษิณนะเนี่ยนายกเศรษฐาเว้ยเฮ้ยนายกปูบัญชาการจากเมืองนอกเข้ามาอะไรประมาณนี้สมัครสุนทรเวชพักไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนายกอีกคนนึงก็สมชายวงศ์สวัสดิ์เว้ยเฮ้ยเออรังสิมันต์โรมไปนับดูแล้วเนี่ยว่ามีกี่คนนายกรัฐมนตรีอ๋อไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันตอนนี้โอ้ยแดงอุดรรอได้เลยครับท่านทักษิณนะเนี่ยเตรียมลงพื้นที่ช่วยสลาวุธหาเสียงชิงนายกอบจขึ้นปราศัยใหญ่นะครับท่านผู้ชมเปิดกำหนดการทักษิณชินวัตรลงพื้นที่ช่วยสลาวุธหาเสียงชิงตำแหน่งนายกอบจอุดรธานีวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้เปิดเวทีใหญ่ครับท่านคาดมวลชนจ่อครับข้างนั้นเนี่ยมาฟังอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าทีนี้ก็เกิดอาการอืมมีการถามนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณชินวัตรจะมาช่วยหาเสียงได้หรือไม่เป็นอย่างไรต่อเพื่อไทยแจงลั่นครับท่านทักษิณนะเนี่ยลงพื้นที่อุดรให้กำลังใจผู้สมัครนายกอบจได้ไม่ผิดไม่กังวลหากถูกร้องและเป็นอย่างไรต่อเดือดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ข่าวสดลงมาแบบนี้ใครว่าเดือดไม่รู้เหมือนกันว่าแต่เดือดแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านอดีตหัวหน้าก้าวไกลนั้นเนี่ยบินด่วนอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวจากสหรัฐอเมริกาแท็กทีมเท่ง มองเท้งเท่งเท่งเท้งอะไรก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านเท้งธนาธรแล้วก็สิริกัญญานั้นเนี่ยชนทักษิณชินวัตรสู้ศึกอุดรธานีอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วมันก็พาดหัวซะเดือดเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็งงว่าให้มันเดือดอะไรกันวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแล้วน้องหนูนะเนี่ยถ้าเกิดให้ทำนายได้ไหมเนี่ยนายกอบจใครจะชนะโดยตอนนี้ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามีคนไปเก็บสถิติมาครับท่านเป็นเพจกลุ่มต้านก้าวไกลอะไรประมาณนี้นะเนี่ยสิบเจ็ดต่อศูนย์ตอนแรกกูก็ว่าบอลอะไรว่ามันยิงกันสิบเจ็ดต่อศูนย์ลูกอ๋อตกลงไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมทั้งการเปิดหน้าครับท่านในการลงชิงนายกอบจทั้งการปิดหน้านะเนี่ยเอ้ยแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นคนของพรรคนี้หรือไม่ปรากฏว่าเป็นอย่างไรจ้าพ่ายแพ้มาทุกสนามนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ผมก็เลยต้องส่งแรงเชียร์เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วยังไงต่อแล้วก็ขายลูกหยีก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพุนนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้ถั่วตุ๊บตับโอ๊ตช็อกโก้อืมหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมขอบคุณไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสินค้ายังมีอีกหลากหลายนะครับท่านผู้ชมเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้โดยวันนี้ก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามานะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยจบชีวิตทางการเป็นทนายแล้วหรือไม่ถามสำหรับใครวะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับท่านผู้ชมแต่เบี้ยบังเกิดนี่ท่านต้องออกเสียงให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมถ้าออกเสียงจากบอใบไม้เป็นหอหีบนี่มันจะบรรลัยกันใหญ่เลยครับท่านอ่า manager ลงมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากสนธิลิ้มทองกุลครับท่านตามฟาดตามซัดทนายตั้มอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากทนายตั้มนั้นเนี่ยออกมาท้าสนธิลิ้มทองกุลคุณมากินฉี่แข่งกับผมไหมนั่นเนี่ยถ้าเกิดคดีนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กี่แก้ววะเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดแก้วนะครับท่านแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะทนายตั้มโดนจับนะครับท่านผู้ชมตอนแรกโดนออกหมายจับครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เว้ยเฮ้ยตำรวจไปล็อกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ล็อกห้องใครนะครับท่านไปรวบตัวทนายตั้งนะเนี่ยไอ้ทนายตั้มนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับเมียเขาครับท่านกลางถนนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราครับท่านเอ้ยหรือว่าจะฉะเชิงเทราไปต่อที่สระแก้วหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้โดนสี่ข้อหาหนักครับท่านถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนฟอกเงินหนึ่งแล้วร่วมกันฟอกเงินแล้วก็อะไรอีกว่าฉ้อโกงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมต้องเติมไว้ก่อนครับท่านและอีกข้อหาหนึ่งนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับท่านทนายตั้มแล้วก็เมียคอตกนอนคุกครับท่านฝากขังวันพรุ่งนี้นะเนี่ยซ้ำค้นบ้านหรูยึดกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับอื้อเลยนะครับท่านผู้ชมอื้อที่ว่านี้ไม่ใช่อื้อหือนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าทนายตั้มนะเนี่ยได้เปิดศึกกับสื่อมวลชนครับท่านเอ้ยเดือดนะเนี่ยซัดสื่อนะครับท่านผู้ชมซัดพี่ๆพวกพ้องผมว่าเนี่ยไอ้พวกนักข่าวเนี่ยมันตามมาลาวีชีวิตไม่เลิกกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็ฝากไปถึงคุณพุทธะอภิวรรณข่าวช่องแปดด้วยถามฝากอะไรหาตั้มเนี่ยหยุดคุกคามชีวิตผมสักทีได้ไหมเห็นส่งนักข่าวมาบ่อยๆอะไรประมาณนี้ก็โดนพุทธะอภิวรรณนะครับท่านผู้ชมจัดให้จุกๆเจ็บๆหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจสองชั่วโมงเต็มที่กันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรต่อวันนี้เอ้ยแล้วก็มีการชูแก้วด้วยนะเนี่ยโดยทนายตั้ม หรือว่าเขาไม่เอ่ยชื่อไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่าพูดเรื่องข่าวทนายตั้มอยู่นะเนี่ยเนี่ยโดยทนายถ้าเกิดสมมติเหนื่อยๆตอนนี้ก็ซ้อมกินไปก่อนนะเนี่ยแล้วที่สำคัญตอนนี้มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมไอ้ฉี่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วนั่นมันจะเป็นฉี่ใครอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจอ้วมยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านรอบนี้นะเนี่ยสอบไม่ได้ประกันตัวครับท่านคุกจะยาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทนายตั้มและภรรเมียนะครับท่านผู้ชมให้ปากคำปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับท่านตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะเนี่ยคืนนี้โอ้ยหงอยนะครับท่านผู้ชมนอนกงครับท่านอยู่ห้องขังนะเนี่ยเฮ้ยฮ่องกงนะครับท่านผู้ชมฮ่องกงแบบไหนวะอยู่ในกรงอะไรประมาณนี้ครับท่านไม่ให้ประกันอะไรประมาณนี้โอ้ยโดยรอฝากขังศาลอาญาพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าศาลไม่ให้ประกันก็ตามพวกบอสพออะไรเข้าไปนะครับท่านผู้ชมอยู่ในเรือนจำยึดกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับหรูหราหลายสิบรายการนะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมนึกไปถึงเพลงเพลงหนึ่งเลยครับท่านหลังจากที่สื่อของสนธินะครับท่านผู้ชมเปิดเรื่องของเจ๊อ้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็มีท่อนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านอะไรประมาณนี้ให้โดยเสน่หาไม่เสน่หาแล้วเพลงมันขึ้นมานะครับท่านบาปกรรมมันมีไม่ช้าต้องอะไรวะเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมต้องโดนรับใช้กรรมโอ้ยสุดท้ายก็เป็นแบบนี้แต่เบื้องต้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นผู้ต้องคำกล่าวหาครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะเนี่ยมีการคาดคะเนว่าเฮ้ยทนายตั้มอ้างตนว่าจะไปปฏิบัติธรรมนะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรธรรมะธรรมโมหรือว่าจะไปทำอย่างอื่นนั้นไม่อาจบอกได้เฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อมันมีกระเป๋าเดินทางนะครับท่านผู้ชมใบใหญ่ใบโตกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายครับท่านตำรวจอัญเชิญตัวมานะเนี่ยถามอัญเชิญตัวมาที่ไหนอัญเชิญตัวมาปฏิบัติธรรมไปก่อนครับท่านที่กองปราบอะไรประมาณนี้ทนายตั้มคุยโวตัวลั่นอ้างนะเนี่ยตัวมันเองไม่ได้หนีแต่ไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมแบบใดมีกระเป๋านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าข้างในพกอะไรไปบ้างครับท่านอาจจะเป็นเสื้อผ้านะเนี่ยยัดใส่กระเป๋าแล้วจะไปไหนต่อล่ะเนี่ยที่สังคมคลางแคลงใจก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านดูเหมือนว่าตอนนี้ทนายตั้มเว้ยเฮ้ยเป็นรองแล้วนะเนี่ยลองเรื่องอะไรจ้าลองที่ไปท้าสนธิลิ้มทองกุลกินจุดๆนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ครับท่านตอนนี้นะเนี่ยเพื่อนรักหักกันแล้วครับท่านทนายเดชานะเนี่ยเผยแล้วเว้ยเฮ้ยเผยว่าอะไรไม่อยู่แล้วเว้ยกูเอ้ยไม่ใช่กลับลำแล้วครับท่านโดยทนายเดชานะเนี่ยหลังจากออกมาเชียร์ทนายตั้มจนสนธิลิ้มทองกุลเดือดนะครับท่านผู้ชมทนายเดชาก็โต้สนธิสนธิก็ซัดเดชานะครับท่านทนายเดชามาวันนี้โพสต์นะเนี่ยหลังออกหมายจับทนายตั้มครับท่านกลับลำแล้วเฮ้ยเผยเหตุผลที่จะเป็นต้องกลับลำถามเหตุผลที่ว่าคืออะไรจ๊ะเนี่ยอืมเหตุผลที่ผมต้องกลับลำนะเนี่ยหลังเห็นหมายจับทนายตั้มแล้วเป็นไปตามที่ผมได้รับข้อมูลมาล่วงหน้าผมจำเป็นต้องกลับลำแล้วเพราะเห็นหลักฐานแล้วมันชัดเจนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากเดชาจุกรูจุกรูนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทนายเดชาเอ้ยเดือดเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมชีวิตนี้เกิดมาผมไม่เคยกลัวใครเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ช่องของผมนี่นะเนี่ยเป็นช่องกินไวน์ไม่ใช่ช่องกินฉี่อะไรประมาณนี้ปล่อยให้คนกินฉี่เขาพูดไปอะไรประมาณนี้อุ้ยแบบนี้ใครๆก็ไปนึกถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลหรือไม่นะครับท่านผู้ชม แบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่านะเนี่ยถามเหมาะสมเรื่องอะไรจ๊ะเขาเป็นสื่ออาวุโสนะครับท่านผู้ชมและทนายเดชามาเปิดศึกแบบนี้ทนายเดชาก็บอกต่อครับท่านไม่เป็นไรนะเนี่ยผมหน้าขาวหลังขาวครับท่านไม่เคยติดคุกอะไรประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าแทรกเขาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่านระหว่างศึกของสนธิลิ้มทองกุลทนายตั้มจะมีสิทธาเบี้ยบังเกิดเอ้ไม่ใช่จะมีใครเดชาเข้ามาประกบอีกคนหนึ่งหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้อืมแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าจะบานปลายไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากนายกอิงครับท่านแจ้งภาพนะเนี่ยหลังพาลูกมาวิ่งเล่นหน้าตึกไทยคู่ฟ้าหรือว่าทำเนียบรัฐบาลอ่าอยากเห็นที่ทำงานแม่แม่ก็เลยพามานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกแว่วเข้ามานะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าไอ้พวกนักร้องส้นตีนส้นเบือกอะไรบางส่วนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเตรียมแล้วครับท่านจะไปยื่นนะเนี่ยให้ตรวจสอบจริยธรรมนายกรัฐมนตรีว่าเฮ้ยแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ถามมึงจะไปยื่นเรื่องอะไรอีกแล้วเรื่องประเด็นชู mini heart ใช่หรือไม่เฮ้ยถ้าเป็น mini heart นี้ทำได้นะครับท่านผู้ชมชู mini heart ตอนไอ้ที่ไอ้หอกหักสากกระเบือไอ้ตัวไหนมันไปร้องนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ทำได้นะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติเขาชูนิ้วทั้งห้าแล้วก็เป็นอย่างไรต่ออืมแล้วก็ขดนิ้วข้างๆนะครับท่านผู้ชมเหลือแต่นิ้วกลางที่เขายกให้แบบนี้น่าจะไปร้องได้ครับท่านอันนี้มันก็เลอะเทอะเปิดเปื้อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับความคิดผมเฮ้ยพามาบ่อยๆนะเนี่ยโดยตอนนี้สลิ่มมันก็เข้าสู่ทางตันนะครับท่านผู้ชมหาอะไรมาโจมตีอิงไม่ค่อยได้เว้ยเฮ้ยต้องทำอย่างไรต่อมันก็ต้องจับเรื่องกับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับท่านอืมบางคนก็ออกมาแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเป็นนายกคุณหนูอะไรประมาณนี้อายุยังน้อยอยู่ที่อาจมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรก็ออกมาจากหลายคนนะครับท่านผู้ชมและผมก็เข้าไปนั่งดูครับท่านเฮ้ยชีวิตของไอ้พวกหอกหักสากกระเบือนี้นะเนี่ยตอนที่มันยังอายุเท่าอิงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมชีวิตมันกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้อ่าเขาก็เป็น มีงานการอาชีพดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเขาถามกลับมาล่ะจ๊ะเนี่ยแล้วน้องหนูมีอะไรเออโดยผมอายุน้อยกว่าอิงหลายปีนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าอย่างน้อยผมก็มีช่อง YouTube ห้าแสน sub ครับท่านไว้บอกมันได้ประมาณนี้เดี๋ยวมันถามว่าแล้วมีมึงมีอะไรบ้างเออเฮ้ยมีช่อง YouTube แล้วก็ทำคลิปแล้วก็มีคนฟังก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมบางคนจัดมาแม่มือเอ้ยแทบตายกันเลยทีเดียวนะครับท่านหน้าตรงหลังตั้งครับท่านเป็นอย่างไรต่อโอ้ยมาบอกผมนะครับท่านผู้ชมทำไมยอดวิวมึงดีวะเนี่ยกูเนี่ยจัดดีกว่ามึงอีกแล้วเอามึงมาบัฟกูแล้วเหรอไม่รู้เหมือนกันมันบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยกูจัดดีกว่ามึงอีกรายการแล้วเป็นอย่างไรต่อทำไมคนมันดูน้อยอะไรประมาณนี้ไม่ต้องให้ตัวเองตัดสินไว้เฮ้ยต้องให้คนมาดูมาตัดสินนะเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มหุบปากไปแล้วครับท่านหลังจากเคยออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยนัดอย่างมึงอาจจะทำให้มีคนติดตามได้นะเนี่ยพันคนก็หรูแล้วเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ ห้าแสน คนติดตามแล้วนะครับท่านอะไรตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างเลิกคบมันไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบที่ไม่น่าจะเรียกว่าม็อบนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าน่าจะหมอบไปซะดีกว่าครับท่านสำหรับพวกคปทอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมดิ้นพ่านเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียวครับท่านเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้แล้วรู้สึกว่าจะปักหลักหน้าทำเนียบนะเนี่ยคุยโวคุยโวโอ้อวดครับท่านเนี่ยจะอยู่ยาวอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวถ้าเกิดสมมติอะไรวะเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วแล้ววันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรไหมจ๊ะโดยคปทจ่อฟ้องเอาผิดจริยธรรมนายกแพทองธารชินวัตรปมบอก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกอืมมันก็ออกมาอย่างเรื่อยๆกันเลยทีเดียวครับท่านนี่เหรอวะเนี่ยอ้างตัวแล้วเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยถ้าเกิดประเทศได้คนแบบนี้มาเยอะๆคงจะเจริญน่าดูถามเจริญยังไงวะเจริญพวกเจริญหาบหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเฮ้ยไม่รู้ว่ามันมาได้ยินผม อะไรวะเล่าข่าวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยผมได้ทำการแซะไอ้พวกม็อบสักเวนนี่บ่อยๆครับท่านเฮ้ยพวกมึงหยุดอ้างตัวเป็นนักศึกษาได้ไหมวะเนี่ยอ้างว่าเป็นคปทคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างจ้าหน้าตาหย่อนยานนะครับท่านมึงไม่เคยใช้เลยหรือไงวะเนี่ยการนิเย่รอเรียลปารีสคุณค่าที่มึงไม่คู่ควรออกมาก็ถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะเนี่ยใช้แป้งกวนอูก็คงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมกวนอิมก็คงไม่ไหวครับท่านต้องกวนเองนะเนี่ยแล้วก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญการศึกษาเราสามารถศึกษาได้ตลอดชีวิตอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ใบหน้ามึงเนี่ยเกินแล้วถามเกินอะไรเกินเยียวยาหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเกินเออใช่ไหมวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่เกินแล้วเว้ยเฮ้ยที่จะมาอ้างนะเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูป แกนนำเครือข่ายนักศึกษาปฏิประชาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปทโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กผิดประมวลจริยธรรมไหมนายกรัฐมนตรีแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้เดี๋ยวถูกฟ้องนายกรัฐมนตรีควรรู้ว่า เอ็ม โอ ยู โอ้อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะอ่านไปเพื่ออะไรครับท่านเฮ้ยวันนี้ป้าผัวลุงวิ่งมาบอกผมนะครับท่านอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องม็อบแล้วนะเนี่ยเขาบอกผมน้องนัทฟังจำคำป้าผัวลุงไว้อย่างหนึ่งนะผมก็ถามกลับไปป้าผัวลุงข้างบ้านมีอะไรจะแนะนำผมเหรอป้าผัวลุงบอกมานะเขาก็บอกว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวผมก็ถามผมควรจะทำอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยทับถมมันต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดมันต้านตรงนี้เป็นอย่างไรสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดได้พวกฟันธงฟันแถดอะไรจ้าโอ้ไอพวกนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะหน้าแหกหน้าแตกยับเยินอีกนานแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วเมื่อไหร่มันจะทายถูกสักทีวะเนี่ยอิงจะจบแล้วเดือนนั้นอิงจะจบแล้วเดือนนี้เฮ้ยจบแล้วเว้ยเพื่อไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ากูก็ดูมาตั้งนานนะครับท่านผู้ชมยังไม่เห็นจบเลยครับท่านก็ต้องลุ้นนะเนี่ยว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมายืนยันนะครับท่านผู้ชมเชื่ออย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านไอ้ม็อบอะไรพวกนี้นะเนี่ยไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติวาดหวังไว้นะเนี่ยว่าจะยิ่งใหญ่แบบสมัยสุเทพบอกมาเดินนี่คงจะยากแล้วครับท่านเพราะอะไรจะเนี่ยเฮ้ยบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมผมนี่แม่มึงเอ้ยคนหนึ่งเหลือเกินครับท่านถามเรื่องอะไรอีกแล้วภูมิใจนะครับท่านผู้ชมกูไม่เคยไปเดินเฉียดใกล้ไอ้เทือกกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยแต่ว่าบรรดาเพื่อนผมไปเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่นั่นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันครับท่านเพราะว่าเพื่อนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้เฮ้ย แต่มันเป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเกิดสมมติชีวิตผมเคยไปเดินตามสุเทพนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คงลำบากน่าดูกันเลยทีเดียวครับท่านกูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรทำไมมึงไม่ไปผมชอบนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมบอกได้คำเดียวยิ่งเห็นยิ่งรักครับท่านและตอนนี้ล่ะจ้าแพทองธารชินวัตรก็ทำให้สลิ่มได้เดือดดิ้นอีกนะครับท่านผู้ชมผมก็ยิ่งชอบอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องทักษิณชั้นสิบสี่นี้ฟันธงนะครับท่านผู้ชมไม่มีการติดคุกไม่มีการติดแคกแน่นอนเพราะอะไรจ้า มันอยู่ในจุดๆๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบอกได้ประมาณนี้ครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นโอ้ยโดยตอนนี้มีประชากรหลายภาคส่วนนะเนี่ยบอกว่าผมพูดเร็วเกินไปนะครับท่านวันนี้ก็พยายามจะลด speed แล้วมันก็ได้แค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ฟังนะครับท่านอย่าเพิ่งรีบหนีหายไปไหนอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยหากชอบคลิปนี้นั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน